ใส่หมึกลงไปเลย น้ำไม่เจิง นะเพื่อความสะใจนะ ครับหลายท่านนี่อาจจะทำกะเพราหมึกแล้วก็ไม่อร่อยเพราะว่าผัดมาแล้วเนี่ย น้ำเจิงน้ำเยอะ ปรุงรสชาติไม่ได้ก็เพราะว่า ไม่ได้ลวกก่อนอ่า หมึกเนี่ยครับเขาต้องเอาไปลวกก่อนนะครับเพื่อให้เขาพอตึงๆเวลาเขาเอาไปผัดเนี่ย เวลาเราเนี่ยแหละเอาไปผัด น้ำจะได้ไม่ออก หมึกนี่ก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับเนี่ย ไม่ต้องเล็กมากเพราะเดี๋ยวจะหดนะครับ ลวกด้วยไฟแรง น้ำเดือดจัดๆเลยใส่ลงไป แบบนี้นะครับ อ่า ใส่ลงไปแบบนี้เนี่ยเสร็จแล้วก็เอาขึ้นได้เลย ขึ้นได้เลยเอาคืนเอาคืน โอเค หมึกพร้อมแล้วนะครับอันนี้จะเป็นพริกกระเทียมโขกก็พร้อมแล้ว กระทะก็จะใส่น้ำมันไปแล้วนะครับ ครึ่งกระทะก่อน โอเค ใส่เลย โอเคใส่หมึกลงไปเลย ซอสหอยนางรม น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาล หมึกเขาก็ตึงๆมาแล้ว กะเพราเลยนะครับกะเพราใส่ลงไป นี่นะครับผัดแบบ แห้งๆน้ำไม่เจิง แบบนี้นะครับ ผัด ผัด โอ้ยผัดให้ กะเพราสลด โอเค เสร็จแล้วก็จัดใส่จานเลย ใส่จานก็มีข้าวรอแล้ว กะเพราหมึกพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับก็แบบแบบแห้งๆเลยนะครับน้ำไม่เจิงแบบนี้นี่เองนะครับ ก็จะมาพร้อมกับไข่ดาวนะครับน้ำปลาพริกไม่มีนะครับเลยเหยาะ ซอสเหยาะลงไป ง่ายๆ กะเพราหมึกขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ มาอยู่ไกลตัวไปหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ต้องลากไปแน่อืมโอ้ นี่นะครับไข่ดาวนี่ก็ พอเยิ้มๆนะเยิ้มๆอ่า นี่มามากับไข่แฝดนะ หมึกนี่ก็ซื้อมาหนึ่งร้อยนะครับ หมดภายในจานเดียวไปเลยนะเพื่อความสะใจนะ แต่ถ้าเกิดจะแบ่งได้ก็ แบ่งได้นะครับก็สามสี่จานก็ได้แบ่งได้เลย อืม อืม อืมดูไข่แดง อ่าแบ่งไปเลยนะครับวันนี้มามาไข่แฝดไข่แฝดอืม มาดูนะครับว่าซื้อซื้อสั่งสั่งร้านไข่แถวบ้านนะครับ ไม่มีส่งออนไลน์นะครับเพราะส่งออนไลน์จะแตกอืม ไปครับไปครับไปครับ ไป